อืม โอ้แม่จันจ๋า เนื้อตัวแม่จันเนี่ยมันช่างหอมนวลดีดีจริงๆ เป็นอะไรล่ะแม่จัน
เออคือ คือว่าโรงเรียนนะเปิดแล้ว ฉันอยากจะให้ลูกๆฉันกลับไปเรียนเหมือนเดิมมาจ้ะ
โถ เรื่องแค่นี้ได้สิจ๊ะ แม่จันอยากจะได้อะไรเนี่ยฉันจะทำให้ทุกอย่างเลยอืม
ขอบคุณท่านเศรษฐีมากจ้ะ ที่เมตตาฉันกับลูก
ว่าแต่ว่า ในเมื่อฉันยอมแม่จันทุกอย่างแล้ว แม่จันก็ต้องยอมฉันบ้างสิจ๊ะ
ฉันก็ยอมท่านเศรษฐีทุกอย่างแล้วนี่จ๊ะ
อืม
ขอแค่ท่านเอ็นดูลูกๆฉัน
แม่จันแน่ใจนะแม่จันยอมฉันทุกอย่างจริงๆ
นี่นี่มันอะไรกันอ่ะโอ๊ย โอ๊ยนี่อะไรกัน
ฉันชอบ โอ้ร้องร้องดังๆร้องดังๆฉันชอบฉันชอบร้องดังๆเลย
โอ๊ยโอ๊ย ปล่อยฉันนะ
โอ้ย
ปล่อยฉันนะ
ปล่อยเลย
เจ็บ
ได้เด้ปล่อย
ปล่อยฉัน
ปล่อยปล่อย
แม่จ๋า ที่แขนแม่ไปโดนอะไรมาจ๊ะ ทำไมแผลเต็มเลยอะ
เมื่อเช้าแม่ลงไปในครัวลูก แล้วพื้นมันลื่น แม่ก็เลยลื่นล้ม นี่ แม่มีอะไรจะบอก
อะไรเหรอจ๊ะแม่
ลูกๆทุกคนเนี่ยเตรียมตัวไปโรงเรียนกันได้แล้วนะ แม่คุยกับท่านเศรษฐีแล้ว ท่านบอกว่าจะให้ลูกๆเนี่ยไปโรงเรียนเร็วๆนี้
แต่ป๊าจะให้พวกเราไปเรียนที่ไหนกันเหรอจ๊ะ
ก็น่าจะเป็นโรงเรียนเดียวกับ ที่ลูกท่านเรียนนั่นแหละ <laughs> ไปเอาหนังสือไปเก็บลูกปะแล้วลงไปกินข้าวกัน
เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไปใจต้องการขอแค่เช้าของวัน